ถ้าคุณเจอผู้ชายมากระทำกับคุณแบบนี้
ค่ะ
คุณจะพูดประโยคแรกว่าอะไรไอ้
ฮะ อืม
ขี่ตามรถของผู้หญิงสักพักเหมือนจะติดอยู่ตรงไฟแดงด้วยกัน
ใช่
มือของผู้ชายคนนี้หมับหน้าอกของผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์ข้างๆทันที
เฮ้ย
เร็วมากอ่ะ
ถ้าเป็นคุณคุณจะหันไปด่าว่า
ทำอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ดิฉันมือดิฉันน่าจะไปก่อนค่ะก่อนด่า
เหรอฮะ ไปดูคุณผู้ชมคลิปที่ถ่ายได้จากกล้องหลังรถนะฮะ เอาประโยคแรกที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะพูดว่า
อุ้ย
ช่วยด้วยค่ะโรคจิต
เหรอคุณพูดอย่างนั้นใช่ไหมขวัญ
ดิฉันไม่พูดดิฉันมืออาจจะไปก่อน
ถ้าเป็นผมนะเป็นผู้หญิงคนนี้ไอ้
เหรอ
อะไร คือ
อ๋อ
สะบดเลยแหละผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจนะ
ไม่แล้วไปเร็วมากนะ อ๋อ
คือเธอตกใจสิแล้วเธอมือทาบอกแล้วเดี๋ยวดูนะรีบหยิบโทรศัพท์เลยรีบ
ใช่ฮะ
ช็อกมาก
โทรบอกคนใกล้ชิดเลยอ่ะ
คือเธอก็ทำอะไรไม่ถูกตกใจ่เพราะผู้ชายคนนี้เหมือนขี่ตามเธอมาแล้วก็มาติดอยู่ตรงแยกนี้ด้วยกันอยู่ๆมือขวาผู้ชายจับหน้าอกหมับเข้าไปเต็มๆนะฮะโดน
ใช
โอ้ย
หน้าอกซ้ายของผู้หญิงคุณเราต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดหนึ่งนะฮะ
แล้วคุณเขาเร็วมากเลยนะพอจับปั๊บแล้วก็หันหน้าหนีเห็นป่ะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
ไปเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ใช่คุณผู้ชมและผู้ชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุครั้งนี้ครั้งแรก
เหรอ
ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะกล้องหลังรถบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบ 9 โมงเช้านะครับที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับอย่างที่บอกไปคดีดังกล่าวไม่ใช่คดีแรกนะเพราะผู้ชายคนนี้นะฮะเคยก่อเหตุก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายเป็นหญิง7รายนะครับรวมรายล่าสุดก็เป็น8นะเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ถลางบอกว่าถูกผู้ชายคนนี้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันเลยขี่ตามมาจับหมับจับหมับแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยก่อเหตุวันที่14พฤศจิกายนต่อมา18พฤศจิกายนหลังจากนั้นอีก1วันคุณ19พฤศจิกายนนะครับครั้งที่4เนี่ยก็19พฤศจิกายน
กลางวันกลางคืนใช่ไหม
แต่กลางวันกับกลางคืนครั้งที่5เนี่ยวันที่20พฤศจิกายนคุณต่อเนื่องเลย
คุณพุกคะขอโทษ
ใช่
ครับ
นะคะทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ย7ครั้งที่ก่อนหน้าพี่ผู้หญิงคนนี้จับไม่ได้เหรอคะ
ครับ ยังจับไม่ได้ฮะ
อุ้ย
ครั้งที่5ผ่านไปครั้งที่6 25พฤศจิกายนโอ้โหนี่มาจับหมับแต่เช้าครั้งที่7ก็25พฤศจิกายนอันนี้เวลากลางคืน
โอ้ย
คุณเช้าเย็นเช้าค่ำคุณไปจับเขาหมดเลยนะฮะทีนี้คุณขวัญเดี๋ยวผมตอบให้ว่าจับได้หรือยัง
อ๋อนั่นสิ
มัวแต่ไปจับคนอื่นใช่ไหมตัวเองก็โดนจับเหมือนกันตำรวจแกะรอยจากมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 110i สีดำป้ายทะเบียนชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ป้ายแดง 68660 ที่ผู้ก่อเหตุใช้พบว่าผู้ครอบครองเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ 33 ปี
อื
ที่รับว่าคนที่ใช้รถเป็นประจำคือนายมนพหรือว่านายกุ๊กอายุ
ม
34 ปีเขาเป็นใครอะพี่
อ่ะ
เป็นสามีของเธอเอง
ว้ายเหรอ
ตำรวจตามไปจับกุมนายกุ๊กเอาไว้ได้พร้อมกับนี่ฮะเสื้อผ้าของกลางที่ใส่ในวันเกิดเหตุ คือเสื้อฮู้ดแขนยาวสีดำใช่ครับ
เนี่ยคนเสื้อน้ำเงินที่นั่งอยู่ใช่ไหมอืม
โดนจับบ้างแล้วล่ะ
อืม
นายกุ๊กยอมรับว่าผมก่อเหตุจริงฮะช่วงนั้นมันเครียดฮะ
ฮะ
ใช้ยาฮะก็เลยทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว
อื้อฮือ
ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ตอนควบคุมตัวนะครับ
เพราะช่วงนั้นผม เครียดอะไรอย่างแล้วก็ผมไม่ใช้ ยาใช้อะไรก็เลย ไม่รู้ตัวรู้อะไรเลย
มีครอบครัวไหมน้อง
นี่ครับ
แต่ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็จะ ผมก็จำเหตุการณ์ช่วงนั้นไม่ค่อยได้ว่าที่ผ่านมามันก็ไม่เคยได้อะไรอย่างนี้เลย
ผู้ชายที่ไหนได้
เนี่ยก็แต่ก่อนไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยเหรออ้าวและที่เนี่ย
เออ
7-8 ครั้งที่ทำมาเนี่ย
พอดีเมื่อกี้ได้ยินในหูโปรดิวเซอร์ถามว่าเขามีภรรยาทำไมไม่จับของภรรยา
ครับ
อืม
อ้าว
เนี่ยแล้วเมียว่าไงคุณผู้ชมยังถามเลยอ้าวแล้วเมียว่ายังไงล่ะ
อ๋อ
นั่นสิฮะคุณผู้ชมฮะคือครั้งก่อนๆที่ไม่สามารถจับได้เพราะอะไรมันไม่มีคลิป
หือ
โอ
อืม
แต่ครั้งนี้ชัด้เจนเลยนะเพราะผู้เสียหายได้คลิปจากกล้องหลังรถของพลเมืองดีที่เขาบันทึกไว้แล้วเอามาให้เนี่ยนะฮะเห็นเลยว่าถูกจับหมับเขาให้แล้วก็จับภาพทะเบียนรถได้ชัดเจนเอ้าตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอื่นก่อนจะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ถลางภูเก็ตดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหลังจากนั้นก็ต้องไปเคลียร์กับภรรยาของท่านเองนะ
โอ้ย
ว่าทำไมคุณถึงไปจับของผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
ใช้ชีวิตยากเนาะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์สาวๆคงต้องใส่เสื้อเกราะหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ เออ